สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวันเลยนะคะ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆกับการทำธุระส่วนตัวให้กับลูกๆอะค่ะ
อีกสามร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
แต่ว่าแอดก็ไม่ลืมที่จะนำคลิปสวยๆมาภาพสวยๆจากจังหวัดต่างๆมาฝากเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์กันนะคะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
เราจะขับรถยนต์ส่วนตัวกันไปค่ะ ระยะทางก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร เดินทางประมาณสี่ถึงห้า
ขับต่อไปอีกยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ชั่วโมงค่ะ โรงแรมที่พามาพักก็จะเป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวครึ่งนะคะ เป็นยังไงกันนั้น สวยหรือไม่ราคาเท่าไหร่ มารับชมกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นไกด์นำทางในการเดินทางพักผ่อนในแต่ละโรงแรมเพื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเลือกพักได้นะคะ คลิปนี้อย่างที่บอกอะค่ะ เราอยู่ที่เพชรบูรณ์กันนะคะ ก็โรงแรมก็จะอยู่เส้นทางเลี่ยงเมือง อยู่ในเส้นถนนเพชรบูรณะ ตำบลเสดียง ในเมืองเพชรบูรณ์เลยค่ะ ชื่อโรงแรม เอส อาร์ Residence ราคาห้องพักก็จะมีตั้งแต่ เก้าร้อย บาทไปจนถึง สามพัน กว่าบาทเลยค่ะ ราคาก็แล้วแต่ประเภทห้องพักนะคะ อย่างห้องที่แอดเลือกนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกเตียงเสริม หนึ่ง เตียง สี่ร้อย บาท ก็จะเป็นทั้งหมดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคืนค่ะ อันนี้แอดต้องบอกก่อนนะคะว่ามากัน สาม คนนะคะถือว่าคุ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้เตียงเสริมนะคะ ก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นนะคะ จากราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ก็จะอยู่ที่อาหารเช้ารวมอาหารเช้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ แอดมากับลูกชายแล้วก็แฟนของลูกชายอะค่ะก็เราจองมาจาก Agoda นะคะ แต่ว่ามาจ่ายที่โรงแรมโดยตรงเลยค่ะ ไม่มีค่าประกันแรกเข้านะคะ ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สำหรับ สาม คน ก็โรงแรมก็จะสะอาดดีนะคะ ห้องพักที่พักก็เป็นห้องมาตรฐานเตียงแฝด วิวเมือง ความกว้างของห้องก็จะอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตร พักเข้าได้สามคนเพิ่มเตียงเสริมได้ค่ะ ภายในห้องพักนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า มีกาแฟ มี ทีวี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็มีฟรี Wi-Fi แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็น ก็มีตามมาตรฐานของโรงแรมทุกๆโรงแรมอะค่ะ ก็มีน้ำเปล่า แล้วก็มีกาแฟ มีเครื่องชงกาแฟไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ภายในห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดดีมากค่ะ แล้วก็จะมีที่เป่าผมให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบางทีอย่างผู้หญิงอย่างเราเนาะ ไดร์เป่าผมนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอามาด้วยมันก็จำเป็นสำหรับเราอะค่ะ
We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we dance in the blink. I could go for some weed with you, weed with you, weed with you. Hey, baby, if you're looking for some crazy, I tell you everybody's standing in a line for the water slide. You can come on over, we can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride in the water slide.
ห้องที่เราพักนะคะก็เป็นวิวเมืองอะค่ะ คือเราสามารถเห็นทั้งวิวภูเขาเพชรของจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็วิวเมืองบางส่วนได้เลยอะค่ะ แล้วชั้นที่เราพักก็อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ โรงแรมรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดห้าชั้นนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆโรงแรมนะคะ ก็จะมีสวนให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ แบบเด็กเล็ก มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตสามารถเล่นได้เลยอะค่ะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำให้เราเล่นได้ด้วยนะคะ อยู่ข้างๆโรงแรมเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมวิวของร้านอาหารที่อยู่ข้างๆโรงแรมนะคะ เราสามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะ เป็นบาร์ริมสระน้ำ มีห้องอาหาร แล้วก็มีที่นั่งเล่นให้เราได้นั่งชิลๆทานอาหารกันได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นๆนี่วิวจะสวยมากเลยนะคะ เป็นวิวภูเขาเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมีดนตรีสดให้เล่นด้วย ให้เราได้นั่งชิลๆกันด้วยนะคะ ในตอนเย็นนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยค่ะ แล้วเลือกดื่มได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งค็อกเทล มีทั้ง เอ่อ สมูทตี้ แล้วก็มีน้ำเปล่า คือเครื่องดื่มมีหมดทุกอย่าง แล้วก็ที่นี่ก็จะเหมาะกับชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยในช่วงที่เรามาเที่ยวเนี่ยมีทั้งชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อาหารที่นี่นะคะราคาไม่แพงเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทขึ้นไปอะค่ะ ที่จอดรถนะคะก็ถือว่ากว้างมากเหมือนกันนะคะ มีที่จอดรถทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เลยอะค่ะเพื่อนๆ อาหารที่แอดเลือกก็ถือว่าก็โอเคนะคะ สามอย่างแอดสั่งก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทเองอะค่ะ
Cause I know that I need to be happy too.
And then things turn to dust when I bluff just to mess up and tell the truth. All I hear is an echo, turn the words that we say into ammo. Sleeping on my side of the bed though, weeks have gone, can't let go. I go crazy when you call my name, make me lose my game. When you call my name, I go crazy, 'cause I can't escape. When you call my name, when you call my name, I go crazy. When you call my name, make me lose my game.
ส่วนอาหารเช้านะคะเพื่อนๆ เจ้าหมูอ้วนลูกชายของแอดชอบมากเลยค่ะ เพราะอาหารอร่อยถูกปาก แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งปาท่องโก๋ที่แบบอย่างแอดตัวแอดชอบแบบปาท่องโก๋เนาะ มีให้เรารับประทานได้ด้วยนะคะที่นี่ อาหารเช้าที่นี่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อร่อยแล้วก็มีอาหารที่ถูกปากเราเยอะเลยค่ะก็จะเริ่มอาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสิบโมงเช้าเลยค่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยทานอาหารเช้านะคะ แต่ว่าก็มาทานเป็นเพื่อนลูกชาย ถือว่าได้อารมณ์ทานอาหารเช้าไปอีกแบบเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ประทับใจในจังหวัดเพชรบูรณ์อีกที่หนึ่งเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันนั้น และไปที่ไหนกันนั้น ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปเลยนะคะว่าที่เพชรบูรณ์ยังมีโรงแรมที่สวยๆที่ไหนกันบ้าง เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่โรงแรมอะไรกันต่อไปนั้น เพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ